ตะ
เอามือนู้นมือนู้น
เกียบ ตะ กลอย เอียงงอเกรียงตะเกียงตะเกียบเมื่อกี้ผมพูดตะเกียงเป็นตะเกียบ
<laughs>
ตะเกียบ ตะ ตะเพียน นักเรียน ผม เรียน
กอ ผมอะไรนะ
ผมเรียน
ดูดีๆดูดีๆกอ
กอรอเอีย นกเรียน
ครับเป็นคำควบกล้ำ ในแถบสีน้ำเงิน นี่
แล้วเมื่อไรจะนอนกัน
ก็เนี่ยจบนี้ก็นอน
จะวันนี้เหรอ
ครับ
จะพรุ่งนี้หมดเลยเหรอคะ
เนี่ยแค่นิดเดียวนะ
แค่
ไม่แค่ตรงนี้
ถึงสระเนี่ยเหรอ
เปล่านี่แค่ตรงนี้แหละ แค่ตรงนี้
แค่ตรงนี้อันเดียวเหรอ
ไม่เนี่ยแค่ตรงนี้
อันนี้เหรอ
ครับ
แค่ถึงอันนี้แล้วก็เป็นไปเล่นแล้วก็นอนเลยเหรอ
นี่ อ่าครับ
ผมว่าผมเอารถออกไปข้างนอกแล้วนะกับรางมันอ่ะ
มันมีคำใหม่ไงที่ผมไม่เคยเรียนผมก็ต้องหัดเรียนเห็นไหมเนี่ย ผมเกรียนอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยว
อะไร อะไร
อ่าน นี่นี่
ก็อุนนกุลชอชอเอียนนเชียนกุนเชียน
กุลอะไรนะ
กุนเชียน
ดูดีๆ กุล
เชียง
ครับ
ไข่ เจียว ตวย ก๋วยเตี๋ยว ก็เตี๋ยวหรือเปล่า
กวยดิไม่ใช่ตวยกวยกอไก่ไม่ใช่ถอถุงอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
อืม
ผมบอกว่าก๋วยเตี๋ยว
ผม
ก๋วยเนี่ยก๋วยเตี๋ยว
อืม
เกี๊ยวน้ำ เช้า
อืม
ชาวนา กอเอียวเกียวเกียวเอเกียว ข้าวชาวนาเกี่ยวข้าว แม่ ชอบ รับประ ทาน ก็ ก็ เอียวเกียวเกียวโทเกียวเกียวตรีเกียว เด็ก เข้า ถอแอ วอแถวเด็กเข้าแถว เป็น เป็นเรียก
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็น บอเอียบอเบียบเป็นระเบียบ
ครับโอเค